อีกวันหนึ่งที่ สำคัญสำหรับพี่อ้นมากนะครับ เมื่อวานไปทัวร์สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแล้ว แต่วันนี้พี่อ้นจะไปสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ในฐานะกองเชียร์ ในฐานะเด็กผีคนหนึ่ง โดยมีคุณแบงค์พาไป
ไม่กลัวกล้องแล้ว
ไม่กลัวกล้องแล้วเหรอวันนี้ไม่กลัวกล้องเหรอ
กลัวละไม่กลัวละนอนเต็มละ
อ๋อนอนเต็มนะ
ใช่ใช่
วันนี้
เป็น 10 ชั่วโมงแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่ วันนี้ประมาณตอนนี้ประมาณ9 โมงนะ เรากำลังจะเดินทางไปสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย
ใช่
tram เอ้ย
tram ถูกต้องครับ
tram นะก็ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายคือรถรางที่วิ่งในเมือง
ใช่
รถรางที่วิ่งในเมืองนะครับ นั่งไปประมาณกี่นาทีวะ
ครึ่งชั่วโมงถึง
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงถึง เดี๋ยววันนี้น้องแบงค์จัดให้พี่อ้นจำๆนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นสถานี tram นะ อันนั้นก็เป็นอีกสายหนึ่งนี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็รอกันแบบนี้เลย มันจะมีรถเมล์อยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็จะมี tram อยู่คู่กันนะครับ ก็นั่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้ว เรียบร้อยทุกคน เดินทางมาถึงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วนะ แต่ว่า มันจะไม่เหมือนรถเมล์นะ tram เนี่ยมันจะมาลงด้านหลังสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีทางเดินข้ามไป เดี๋ยวพอรถไปแล้วเนี่ย พี่อ้นจะหันกล้องไปให้ดูสนาม อยู่แค่ตรงนี้เอง
ยังต้องเดินไปหน่อย
นี่เริ่มเห็นทางเข้าแล้ว เฮ้ย นี่คือสนามอะไรอ่ะ
ไม่ใช่นี่คือสนามคริกเก็ตครับ
เอาเหรอสนามอ๋อนี่สนามคริกเก็ต
ใช่ใช่นู่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่นู่น
อ๋อโอลด์แทรฟฟอร์ดอยู่นู่นอ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้ต้องเดินไปอีกไกลเลยครับ อันนี้สนามคริกเก็ตนะ กีฬายอดนิยมของอังกฤษอีกหนึ่งอย่างนะฮะ ไปเดินไปสนามกันทุกคน และนี่ก็คือทางที่เรากำลังจะเดินไปสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะ นู่นเลยนะ ขาวๆตรงนู้นเลยนะ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด
ไป
เขาไกลอยู่เหมือนกันนะ นี่เป็นซอยแบบนี้นะ
ไม่ไกลหรอกเอาจริงมันก็ประมาณนึงเดินได้
ประมาณนึงเนาะ
ใช่เพราะนี่คือ tram ที่ใกล้สุดครับ
อ๋อ นี่คือ tram ที่ใกล้ที่สุดนะ
มันสะดวกกว่า
แต่ถ้าใครอยากจะใกล้กว่านี้ก็คือต้องรถเมล์
เออแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากมันไวกว่าเยอะเลย
เออ
รถเมล์มันแบบ ไปเรื่อยอ่ะ
ไปเรื่อยนะมันวนไปเรื่อย
เดินไปเรื่อยอ่ะ
แต่ tram นี่คือมันยิงตรงมาตามราง
ห้าสถานีใช่มันก็ช้าแหละแต่ว่ามันก็ดูง่ายกว่า
โอเค โอเค นู่นนะครับ บรรยากาศในการเดินไปสนามกับแฟนบอลที่นี่ ถึงสนามแล้วทุกคน แต่วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานมาทัวร์สนาม วันนี้วัน match day เพราะฉะนั้นหน้าสนามณตอนนี้นะ ประมาณ เกือบ 10 โมง แฟนบอลเริ่มมาที่สนามแล้วนะครับ เมื่อกี้ถามน้องแบงค์เนี่ย ในสนามเนี่ยสามารถเข้าได้ตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไป แต่ว่าพี่อ้นอาจจะไปรอนักเตะลงจากรถบัสสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศหน้าสนามกันเป็นยังไง และนี่คือบรรยากาศหน้าสนามก่อนเกมที่แมนยูจะเจอกับสเปอร์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ ที่นี่เนี่ยเตะกันประมาณเที่ยง แต่ที่ไทยก็ประมาณทุ่มครึ่งใช่ไหม1 ทุ่มใช่ไหม ตอนแรกพี่อ้นหลงเวลาเว้ย บอกว่าถามน้องแบงค์อยู่ว่าเอ้ยเราควรออกกี่โมงดีไอ้แบงค์บอกเดี๋ยวเราออก8 โมงพี่ พี่ก็นึกในใจเฮ้ยมันเตะทุ่มหนึ่งไหมเหรอไอ้แบงค์บอกไม่ใช่พี่นี่อังกฤษ นี่บรรยากาศก่อนเกมประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ คนยังไม่เยอะ แต่ถ้าหลังจากนี้นี่คนจะเนืองแน่นสุดๆไปเลย ทุกคนครับที่เห็นเขา ยืนต่อคิวกันเยอะๆ บริเวณนี้เนี่ย ทุกคนน่าจะนึกออกนะ ก็คือบริเวณ ทางเข้าที่นักเตะจะเดิน เข้าไปในห้องแต่งตัวนะครับ รถก็จะมาจอดบริเวณนี้ละมั้ง พี่อ้นมาช้าไปนิดเดียวครับ ตอนนี้เต็มทุกอณูรูขุมขน ยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะมีคลิปนักเตะไปฝากทุกคนหรือเปล่า แต่ดูคนสิ เต็มไปหมดเลย สรุปสุดท้ายตรงที่นักเตะเดินเข้าสนาม ไม่ไหวนะครับ คนเยอะมากประเด็นคือคนที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยคือไซส์ยุโรปหมดเลยอะ
จริงสูงมาก
ทำอะไรไม่ได้เลยสูงปี๊ดเลยกล้องเกิ้งชูไปไม่เห็นเลยเลยเห็นแต่หัวเขา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปโซนอื่นดีกว่าครับ เดินเข้าสนามมาแล้วทุกคน ตื่นเต้นว่ะกำลังจะไปตรงที่นั่ง โอ้ยอยู่ข้างหน้าแล้ว ทุกคนเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ทัวร์สนามนะฮะ อันนี้วันแข่งนะครับ อันนี้วันแข่งนะครับ เข้ามาแล้วโอลด์แทรฟฟอร์ด เอ้ยโอลด์แทรฟฟอร์ด อยู่ในสนามวันเตะแล้วทุกคนเย้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ แต่มาอยู่แล้วสุดยอด ก็ขอบคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้คาราบาวไม่มายืนอยู่ตรงนี้ฮะ เชียร์บอลเชียร์บาว เชียร์ที่สุดเชียร์กับคาราบาวครับ รอดูแมนยูสเปอร์
แต่ต้องดูอ่ะถ้าเด็กแม่งไม่ลงแม่ง
ทุกคนครับ นี่คือมุมมองที่พี่อ้นนั่งดูแมนยูกับพี่แบงค์ฮะ
เอ
นี่ที่นั่งเรา 298 ของพี่แบงค์ พี่อ้น 299
เฮ้ย ใครอ่ะ
พี่อ้นนั่งอยู่มุมธงเป๊ะๆ
ขอสตาฟ
ดูนี่เลยก็หวังว่าบรูโน่ เฟร์นันเดส ไบรอัน เอเมโม
ตรงนี้เลย
เตะมุมตรงนี้แล้วปุ๊บเตะไปปุ๊บ
ตรงนี้
คาเซมิโร่มงเข้าปุ๊บ วิ่งมาดีใจตรงนี้ อย่างนั้นเลยนะ
แล้วมันพี่เกษมเลยฮะ
หรือเป็นเอมเบโมก็ได้ เตะมุมเองแล้ววิ่งไปโหม่งเองนะครับ แล้วก็กลับมาดีใจกับพี่อ้นฮะ อันนี้คือมุมมองของพี่อ้นนะฮะถ้า
พี่นั่งเหนือ
ถ้ากล้องถ่ายทอดสด จับภาพพี่อ้นได้ช่วยแคปเอาไว้กันด้วยนะทุกคน สเปอร์เหลือ10 คนทุกคนโดนใบแดงไปแล้ว เปิดปุ่มใส่ โอ้โห แม่ง ออกไปซะ คริสเตียนโรเมโรทุกคนโดนโห แล้วคาเซมิโร่ยังไม่ลุกเลยอ่ะ โอ้โหเข้าบอลโคตรน่าเกลียดอ่ะ โคตรแย่อ่ะ อุ้ย นักเตะเดินมาขอบคุณแฟนบอลทุกคนบรูโน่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  แฝดพี่อ้นแฝดพี่อ้น แฝดพี่อ้นอยู่ด้วย เอ้ย พี่อ้นได้เป็นส่วนหนึ่งของ แมนเชสเตอร์แล้วนะครับ หลังจบเกมคนส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะไม่ค่อยไปขึ้น tram หรือว่าต่อขึ้นรถเมล์กันสักเท่าไหร่ เพราะว่า จำนวนมันน้อยและรอนานนะครับ เพราะฉะนั้นเขาทำกันแบบนี้ฮะ เดินกลับบ้านครับผม เดินกลับบ้านครับ นี่ไอ้แบงค์อยู่นี่
5 โล
5 โล
สบาย
ชิวๆครับ ออกกำลังกายก่อนไปกินข้าวครับ นี่ครับ เดินกันไปเลยครับ เข้าเมืองแมนเชสเตอร์ครับ อากาศไม่ต้องห่วงไม่มีแดดครับ แถม คือฟ้ามันครึ้มอยู่ แต่ฝนไม่ตกแล้วดูที่น่ะ ไปจัดไปครับ 5 โลวู้